สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มามึงขับรถสวยๆนะครับรถเก็บงานทั้งคันนะครับรถคันนี้เก็บงานทั้งคันเอามึงบรรยากาศบ้านผมพี่น้อง นะครับ บรรยากาศบ้านผมมึง เขาบันไดเขาหน้าปีนะครับน้ำนี่แหละเขาเอิ้นทุ่งกะลาร้องไห้แต่บ่ร้องไห้เพราะมันมีน้ำแล้วพี่น้องมา อย่าขายไก่เลยวะมาพี่มาที่นี่นะครับตากล้องก็ไปเลยดิเอานะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่ว่ามึงขอดีของมัน ผมสิบอกขอดีขอดีรถคันนี้มีหลายอย่างนะครับ เอาขอดีอย่างหนึ่งคือ อ่าเปลี่ยนคาดนะครับรถคันนี้เปลี่ยนคาดให้ใหม่เลยนะครับช่างเกมเปลี่ยนคาดให้ใหม่ อ่าคาดเบาคาดนิ่มคาดนิ่มแห้งมึงมือคมได้เลยนะครับขอดีตัวหนึ่งมามึงขอดีตัวที่สองบัดที่นี่พี่น้อง ขอดีตัวที่สอง คือ อ่าเปลี่ยนอ่าตัวยกนะครับแขนยกที่แรกเป็นแขนตรงบัดที่นี่เป็นแขนกามปูนะครับเป็นแขนใหญ่ของห้าสิบนี่คือข้อดีของมัน การเป็นแขนของอ่า ซีเกตมันจะเป็นแขนหน่อยมันหนักน้ำหนักกันนี่บัดที่นี่ข้อดีที่ที่สามนะครับเป็นเสาเป็นหยังคือถามเสาเหลี่ยมเสากลมรถคันนี้ผมสิบอกนะครับเป็นรถ แอล สี่ ศูนย์ เอ้ย สี่เกตศูนย์แปด ดี ที นะครับเบาผิดเบาถูกกันขอโทษขออภัยนะครับเป็นรถคันนี้เป็น แอล สี่เกตศูนย์แปด ดี ที บ่แม่น เอ พี ดี ที นะครับแต่เป็นอย่างคือเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเสา เอ พี นะครับเจ้าของเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนนะครับเพิ่นอยากได้รถ เอ พี เพิ่นเลยเปลี่ยนนะครับเอากับบ่ว่ากันนะครับนี่ได้เสา เอ พี อย่างดีเลยนะครับเสางามเขาเอิ้น นี่ละเอา ราคาเว้าหลายก็ยายห่างเนาะ เอฟ ซี บางคนก็ฟังบ่จบฉิบจักเถียพี่น้องเอ้ยบอกราคาก่อนเลยนะครับราคาคันนี้บ่แพง ได้มาถือขายถือ สองแสนแปดหมื่น เก้าพันบาทย้ำอีกครั้งหนึ่งสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรีสามร้อยโล นะครับอีกโปรโมชั่นพิเศษที่อยากส่งสองอันนี้เอาไปเลยสามร้อยโลนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทได้ผ่านไม้ไปเลยเป็นผ่านหาใบเต็มใบยี่สิบสี่เต็มเอา นี่ละเอามาเอา มามึงมาที่นี่ โอ้ยตากล้องมาผู้สิให้โดดน้ำเนาะมาเอานะครับขอโทษนะครับมีการเล่นการหัวอย่างน้อยเดี๋ยวท้ายคลิปจบเดี๋ยวผมสิพากันมึงมันสิมีคนลงน้ำพี่น้องเอา เอฟซีมึงนะครับแล้วก็นี่แป๊บแป๊บแป๊บเหลี่ยมเด้พอเป็นยังคือเหลี่ยมดิช่างเข็มจัดไหม
จัดไหมเลย
นะครับจัดใหม่ให้เลยน็อตก็จัดใหม่ให้
ชั่วโมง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 
นะครับเอา ชั่วโมงชั่วโมงเท่าไหร่วะ เอาแล้วคันนี้เป็นชั่วโมงเดิมได้พี่น้องเดี๋ยวมึงกันนะเออสองพันสี่ร้อยนะครับเอาสตาร์ทให้เพิ่นมึงกันนะ โอ้
โอ้
สตาร์ทยังไงครับ เอาพี่แก อ่า
เนี่ย
หายแล้วนะ หายอ่ามึงรอมึงรอนะ อ่าเดี๋ยวมึงลงมาครับพี่น้อง โอ้แนนติ๊กมึง เฮ้ย นะครับเอามึง มึงน้ำปะเอาดูน้ำดูน้ำ เอามึงน้ำมึงน้ำมึงน้ำเร็ว เอา ไหน อ่ามึงดีมึงดีใจครับใจเอา โอเค เอามึงเอามันไอวะ เนี่ย อ่ะนี่มึง ไหนแอนคอรอ อ่ายังนิ่ง นะครับ นี่เนี่ย บ่ได้ยินกันเว้ย นะครับ เอา นี่รับประกันเชียงได้เลยดีนะครับรับประกันเชียงได้เลยคันคันนี้ดีนะครับลูกหมากแน่นยิ่งติ้งมึงรวดปุ่นอ่ะหมุนแอดแดดนะครับเอาราคา ราคาอาจสีบด ถือใจอ่านคนซื้อไปแดงคือว่าถือใจมันรถถือโพดพี่น้อง รถถือกี่หลีได้เขาหนีกันเป็นรถเก็บงานเรียบร้อยสร้างเก็บเปิดไว้สามแสนห้าสามแสนสี่นะครับอันนี้เอาไปเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรีอีกสามร้อยโลพี่น้อง เอาพี่การทางเกมกับโยที อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ ชมอยู่จังหวัดกับคอมคอมเมนต์มาบอกนะชมอยู่จังหวัดใดกับคอมเมนต์มาบอกช่างเกมมันเด้อครับเด้อนะครับ เอฟ ซี อยู่ใส่ เดี๋ยวช่างเกมจะตอบให้นะครับมักรุ่นใดสนใจรุ่นใดก็ติดต่อผมมานะครับนี่แหละครับก็ฝากไว้นะครับเด้อสวัสดีครับ